สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับช่องควายไทยไล่ทุ่งนะพี่น้องมื้อนี้ออกเลาะอีกแล้วครับลอยเลาะคือเก่าพี่น้องครับอยู่ตีนภูตะเภาเลยพี่น้อง
เออ อ่า
บ้านใกล้เรือนเคียงครับสิพาพี่น้องมาเบิงทายาทควายดังควายงามครับ ของลูกมาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงลูกเจ้าตาเพชรนะพี่น้อง เพราะว่าเป็นลูกตัวแม่ตัวแรกที่เราแจ้งมา เจ้าของเจ้าตาเพชรเราบอกมาครับพี่น้องก็สิมาพ่อแล้วแล้วครับหายากแฮงพี่น้อง แต่ว่าออกก่อนนี่มันเจ้าใดละ
<laughs> เบิ่งเอาเลยครับเด้อ
พี่ครับเจ้าของแล้วอยู่พี่เอาตาสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเสียครับ
ตาแนะนำซื้อเพิ่นรู้จักไหมครับซื้ออย่างเจ้าอ่ะ
ซื้อผมดาวลุ่งมีปัญญาครับอยู่ภูตะเภาวิละพ่อแม่พี่น้อง
ครับสังกัดบ้านหยังครับตาเขาเอื้นแถวนี้
อืม อย่า
ครับ
บ้านน้อยนกเขาท้อง
บ้านนกเขาทอง
ครับ
ตำบล
ตำบลโอโล
ตำบลโอโลอำเภอภูเขียวเนาะครับเนาะ
หมู่ อ่าหมู่สี่
หมู่สี่
ครับ
นี่บอกครับเดินลูกเจ้าตาเพชรเออคุณพ่อ
นี่นี่ละ
อืม
เสียครับ
โอ้เบิ่งลูกสาวแล้วพี่น้องว่าหันไปเบิ่งลูกสาววันนี้ว่าเบิ่งลูกสาว
ลูกสาวของตาเพชรเลยละเนี่ย เออ นี่ละลูกสาววะนะ
ปาดอายุจากปีแล้วคุณพ่อเนี่ย
ปีหนึ่งพอดีนะเต็มวันที่หนึ่งน้องไม่ซื้อน้องไม่
ซื้อน้องใหม่ปีนึง
ครับมันออกมือปีใหม่พอดีนะหังก็ได้ปีหนึ่ง
เนี่ย โอ้ควายปีนึงตีเนี่ย
อ่า ครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ยตา
สูงร้อยสามสิบสองแล้ว
ร้อยสามสิบสอง
ครับ
โอ้โหควายปีหนึ่งพี่น้อง
สามสิบสองสามสิบสามแล้ว
อ่าหน้าตาเพื่อนแม่
อ่า ครับถ้าต้องการก็เปิดอยู่แต่ว่าหังบ่ทันได้อยาก
เนี่ย โอ
นั่นหรอกก็ต้อ้งการได้ก็
ครับ
อืมเว้ากันได้คุยกันได้
ครับอายุหนึ่งปีเนาะครบ
หนึ่งปีพอดี
หนึ่งปีพอดีนะพี่น้อง
นี่ไรล่ะอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
อย่าไปผูกเพิ่นไว้ทบปล่อยอิสระรถให้เพิ่นได้เบิ้ง้
เตี้ย โอ
ย่างเบิ้งดากเบิ้งหยังดู
เออเอาอ่ะ
อย่าแม่เพิ่นสิห่วงอยู่คนน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ้งความใหญ่ของควายปีหนึ่งเบิ้งดูครับเปิด
อืมอืม อืมนะ ปีหนึ่งครับ
ป๊าดเบิ่งแข้งเบิ่งขาเพิ่นเป็นเหล่าเบิ่มเด้อพี่น้องเพราะพ่อเพิ่นเป็นเป็นลูกเบิ่มเนาะ
นี่ล่ะ อืม ลูกเบิ่ม
นี่ครับตัวแม่ได้เนี่ย
อืม พอมันลูกเบิ่มนี่ตัวแม่
ตัวแม่ครับเดี๋ยวเบิ่งอายุหนึ่งปีอ่ะพี่น้องควายหนึ่งปีสูงร้อยสามสิบกว่า
ปีหนึ่งพอดีเมื่อวานเนี่ยครับได้ปีหนึ่ง
พอดี เมื่อวานเนี่ยวันที่หนึ่งเนี่ยเนาะ
ครับมันเกิดปี น้องมือปีใหม่
เกิดปีใหม่ก็เลยซื้อว่าน้องใหม่
อืม ซื้อน้องใหม่
ซื้อน้องใหม่ไปเลยครับน้องปีใหม่เลยเนาะ
ครับ พี่น้องก็อยากเบิ่งก็มาเบิ่งเอาครับ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งหน้าตาด้วยครับ
อืม
คือกันเป๊ะกับไอ้ไอ้ก็เกิดก้อนเครื่องเดียนจะเป็นตัวผู้พี่น้อง พี่น้องลองไล่เบิ่งนะครับคนผู้ใดมาสบคลิปนี้เป็นคลิปแรกอ่ะ
<laughs> เออ น้องมันสิเกิดเดือนสามเบิดนี่ละ
นี่
อ่า
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่งแข้งขาเบิ่งหุ่นเบิ่ง
นี่ละ
ควายปีหนึ่งอ่ะ <laughs> เกิดจากแม่พื้นบ้านบ่ตาหรือแม่เล่าใดเนี่ย
<laughs> แม่มันผมก็บ่ฮู้กันผมซื้อมาครับ
เนี่ย แม่ก็ใหญ่เลย
ซื้อซื้อมาสองตัวเก้าหมื่นเจ็ด
ว่า
แล้วแล้วขายคู่มันไปละเจ็ดหมื่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ที่ยังยังเต็มแม่น้องไม้นี่ไว้เนาะ
อ่า นี่แม่น้องไม่นะ
ตัวครับเบิ่งแม่
อ่าได้แล้วได้แปดเก้าเดือนนั่นละ
เนี่ย
แต่เห็นน้องเบิ้งน้องมันเอา
ครับอืม แล้วเพิ่นทับไว้อีกแล้วติคุณตาเนี่ย
ทับไปบักอย่างเกาะเจ้าวาอยู่บ้านเหียน่ะ
บูมร้อยล้าน
เออบักบุ๋มร้อยล้าน
โอ้ทายาทเบิ่มคือกันนั่นก็ได้
ทับบักบุ๋ม ทายาทเบิ่มละ
โอ
อื้ม
เอาเบิ่งเทียบกันดูว่าตัวใดเสียลูกดีแม่นบ่
ละละอืม
เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งดูลูกเจ้าตาเพชรบ้านโนนสะเหลางามบ่พี่
เขาก็เขาก็ล้อกันแล้วนะบ้านเฮียนะบักบุ๋มร้อยล้านนะ
ครับ
ล้อทะเบิง
ประชันกันเนาะ
ครับ
ว่าเบิ่งครับอุ้ยแข้งขาไปพี่น้อง
<laughs>
แม่เพิ่นก็ห่วงลูกเด้พี่น้อง ว่าถ่ายคลิปซื่อๆดอกเป็นนางเอกซื่อๆ
เอ ออีล่า
เออเพิ่นให้อ้อ
เรียนไหนพ่อไทย
ให้เป็นนางเอกพุ่นน่ะ
ให้ได้เป็นดังๆมึงดู
เออให้ดังๆมึงดูเนี่ย
อืม ตาเพชรนั้นเป็นยังไงแท้ผู้ใดก็ว่าแต่มันมันตาเพชรเนี่ย
ให้ลูกสาวเป็นโกอินเตอร์แต่ว่าบ่ได้ตาเพชรคือพอดอกเนาะ
อืม บัว
ได้แต่ความใหญ่ความสูงความอลังการเนี่ยพี่น้อง
อ่า
หัวเบิ่งหน้ามนต์มึงขึงเบิ่งบ่คักว่ามันตัวผู้พุ่นละพี่น้องเอ้ยน่ะ
ผู้ใดก็ว่าบักเก้าเจริญบักใดบัก มาแต่ใส่บักเพชรอุทัยเลยนี่ละเอามาเบิ้งใส่กันแต่ลูกมันน่ะนี่ละลูก
ครับ
ตาเพชรอ่ะ
ครับ ลูกตาเพชรพี่น้องผู้ใดบ่รู้เพิ่นบ่ได้โปรโมทเด้อครับมาเบิ่งเอาเนี่ยครับผลงานเพิ่นน่ะ
มาเบิ้งเอาผู้ใดบ่รู้ก็ให้เบิ้งรถ ครับ
ผลงานเจ้าตาเพชรบ้านโนนสะเหลาอูมีแต่ระดับสุดยอดเด้อพี่น้อง
อ่า
เราทับสดอย่างเดียวเด้อครับ
<laughs>
<laughs> บ่มีน้ำเชื่อบ่ต้องไปหาน้ำหมอใดเนาะตาเนาะ
ครับ
เน้นทับสดบอกปากต่อปากอย่างเดียวครับนี่คือผลงานตัวที่สอง
มาเบิ่งเอาคัน ผมว่ากาที่ว่าจังซั่นจังซี่เว้ากันได้
เป็นผลงานตัวที่สอง ครับเว้ากันได้
กันได้แจ้งใจผมผมก็ขายอยู่ละ
โอ้ย กันได้ราคาเรายังอยากเปิดอยู่ได้พี่น้องขนาดควายงามปานนี้ครับ
ครับอืม
แต่ว่าบอกไว้ก่อนเด้อเราบ่มีเบอร์โทรพี่น้อง <laughs>
<laughs> โทรศัพท์บ่มีหรอก
บ่ใส่เบอร์โทรครับ
ให้มาเบิ่งด้วยตัวจริง
อยู่ตีนภูตะเภาเลย
คือเสียเพิ่นนี่ละ
ในคอกนี่มีจากตัวแต่สี่ตัวเตะ
ครับ
ตัวนี้เด้แม่ใดเนี่ย
ตัวนี้ก็ว่าบักอีหยังล่ะอยู่กับสุรินทร์สุรินทร์นั่นล่ะ
ปานสุรินทร์บ่
เออลูกบักปานสุรินทร์นั่นน่ะ
ลูกลูก
น่ะลูกบักปานสุรินทร์แล้วเนี่ย
เนี่ย อ๋อเอาโอ้มีแต่เล่าดังๆอยู่น้ำเจ้าบ่ติซั่นน่ะ
ครับน่ะ
เกิดผมรู้พี่น้องในคอกเราอ่ะ
อัน
อ๋อ
เนี่ยตัวนี้ที่เปิดอยู่น่าจะเจ็ดหมื่นนะ
ตัวนี้ก็สิเปิดอยู่
ครับ
เป็นตัวแม่ติ
ตัวแม่
อ๋ออ่ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งตัวคลิปต่อไปเดี๋ยวพี่น้องคลิปเปิดเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งคักๆแล้ว
อ่า เออ มาเอาเว้ากันได้คุยกันได้นะ
ครับอีตัวนอนอยู่พุ่นเด้ตาลูกใดอีกพุ่นน่ะ
อีตัวนั้นน่ะอีตัวนั้นเขาว่าเขาซื้อมาตั้งแต่โคราชนะผมก็บอกว่า
ครับ
ลูกบักอีหยังบัว
โอ้ใหญ่คือกันบ้านมันใหญ่เบิดนกควายเจ้าเน้นสายพันธุ์เบิดแล้วนี่แม่
ครับ เออสายพันธุ์อะไรแต่ว่ามันบ่มีใบอย่างน้ำเขาหรอกเขาก็ว่าลูก
ตัวแม่ เจ้ตัว
บัก
ตัวแม่คือกันติ
อย่างโคราชตัวเมีย
อืม
จ้า
ใบใบบ่เกี่ยวดอกตาใบปลอมได้เบิ่ง ดี เอ็น เอ ใส่กันล้นเนี่ยครับว่า
เอ้ยผมก็ว่าจะสั่นละเสีย
เบิ่งดูครับเผื่อไม่แต่บักเอกเลย
เบิ่งเอาเด้อ
ใบบ่เกี่ยวเด้อครับเรามาเบิ่งโตเอาพี่น้อง
อ่า อ่า
แต่ว่าเราเราก็อาจสิเปิดอยู่ครับพี่น้องครับ
เปิด
แต่ว่าเบิ่งคลิปหน้าเด้อครับคลิปเราสิเปิดคลิปนี้เน้นโชว์ในคอกเนาะตาเนาะ
อ่า ครับ
ตาเลี้ยงควายมาหลายปีแล้วตีเนี่ย
เลี้ยงมาได้สามปีนี่ละเสีย
อืม
อ่าสามปีนะหักก็หัดซื้อควายนี่ละ
ครับ หัดซื้อควายมาเลี้ยงโป้งมาคืนดิ
อ่าแต่กี้ซื้อเล่นแต่งัว
เล่นงัว
ครับ
วันนี้มาซื้อควาย
บอกเลยลองหัดซื้อควายซื้อแล้วมั่นใจของเราไปเห็นของเราเลยว่ามักบักลายบักตาเพชรนั่นก็เลยบ่ขายนะ
โอ้ ก็เลยเอาเลย
ครับเลยรอเบิ่งถ้าเบิ่งลูกมันก็ได้เจงใจอยู่
เล่นควายเลย อื ม
อ่า
เบิ่งดูพี่น้องควายแล้วขนาดว่ามือใหม่ของก็เลี้ยง
อ่า นี่ละแม่มันนะลูกแรก
เลี้ยงสามปีคัดสรรพ่อพันธุ์พ่ออย่างมาใส่แม่ของเรามีแต่โตงามๆ
ครับ
เบิ่งเอาพี่น้องครับพุ่นนะแต่ละตัว
ครับเปิดเปิดตัวนั้นก็เปิดคือกันแล้วนะเนี่ย
เนี่ยตัวนั้นก็สิเปิดพุ่นนะพี่น้อง
ตัวนั้นก็หกกว่าแล้วนะหก
เออ เดี๋ยวเอาไว้แต่คลิปลุ้นค่อยเปิดคลิปนี้บ่ต้องฟ้าบอกเพิ่น
อืม อ๋อ
ครับให้ชมบรรยากาศก่อนนี่
ครับ เออ
ให้ท่านผู้ชมรอติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อมีแต่แม่สาวทั้งนั้น
อืมมีแต่แม่สาว
แม่สาวๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง
ครับ
เอาคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพานำพ่อแม่พี่น้องผมมาเบิ่งกันลูกของเจ้าตาเพชรนี่ครับเป็นลูกสาวตัวแรกเนาะ
ครับ
เพราะตัวแรกแท้น่ะเป็นตัวผู้แม่นบ่ตา
เป็นตัวผู้อ้ายมัน
ไอ้มันแต่อายุไล่เลี่ยกันห่างกันบ่ถึงเดือนดอกพี่น้อง
ครับ มันมันที่ผมเอาไปทับนะมันเสียกไว้บอกดีล่ะ
อ๋อ
ทับบ่ติดผมได้ประทับสองเทีย
ครับ
อ่าผมมามักไหลบอกกับใส่ตัวไหนผมก็บ่ทับ
ครับ ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นเอาพี่น้องบุ้ยให้ลูกแม่สุดยอดสุดยอดครับ
<laughs>
เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละค่อยรอคลิปหน้าเป็นคลิปเปิดราคาแม่สาวน้อยของเราเด้อพี่น้องครับ
อ่า
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ